สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการที่เราจะยกเลิกในการบูตนะครับกำลังขุดที่เป็นคูณ2คูณ4คูณ5คูณ10อะไรเนี่ยนะครับในการคูณตรงนี้เนี่ยเราจะยกเลิกได้อย่างไรนะครับผมเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมีสมาชิกนะครับเข้ามาถามกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าหลังจากที่เราทำการซื้อแรงขุดไปแล้วเนี่ยแล้ววันหนึ่งเราอยากจะเลิกขุดนะครับผมเราจะต้องทำอย่างไรนะครับก็ สำหรับผมนะครับใช้ Android นะครับผมมือถือ Android เวลาที่เราได้ผูกการทำซื้อแอปหรือว่าลงทะเบียนรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะ จ่ายผ่าน Play Store นะครับผมเราก็ไปสามารถยกเลิกที่ Play Store ได้เลยนะครับวิธีการก็คือให้เรานะครับเข้าไปที่ Play Store หลังจากที่เข้ามาเรียบร้อยนะครับผมก็ให้เรามาที่ขีด3ขีดบนตรงนี้ครับซ้ายมือด้านบนตรงนี้ นะครับ คลิกเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับมันจะมีแถบเมนูเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับให้เรามาเลือกคำว่าการสมัครใช้บริการตรงนี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นบอกนะครับว่าเราเนี่ยสมัคร การใช้บริการของแอปพลิเคชันอันไหนอยู่นะครับเราก็สามารถกดยกเลิกได้เลยนะครับสมมุติว่าเราจะกดยกเลิกของ cryptotab นะครับผมก็ให้มากดตรงนี้ คลิกเข้าไปนะครับ1ที วิธีการก็แค่กดยกเลิกการสมัครรับข้อมูลตรงนี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแค่นี้เองนะครับก็มีแค่นี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากยกเลิกการขุดกับทาง cryptotab ก็สามารถทำตามได้เลยครับ สวัสดีครับ